สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามีนิทานเพลย์โมบิลตอนเอมม่ากลัวติดคุกมาฝากค่ะฮันน่าฮันน่าเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมดูยุ่งๆกันจัง ก็เอมม่านะสิขโมยของที่ร้านมาน่ะ ขโมยของ เอมม่าและฉันไปร้านขายของเล่นเมื่อวานนี้ เรามีเงินที่ได้จากคุณตาคุณยายวันคริสต์มาสน่ะ ก็เลยจะไปซื้อของเล่นกัน แล้วเราก็เดินเลือกของ เอมม่าก็งองแงหน้าบูดหน้าบูดว่าอยากได้ตุ๊กตา แล้วพอกลับมาถึงบ้านนะ ก็เจอเอมม่าหยิบตุ๊กตาติดมือมาตัวหนึ่งแล้วก็ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยนะ ฮะ ตลกดีจัง แต่ไม่นะไม่นะ ฉันหมายถึงที่เอมม่าทำน่ะมันไม่ดีนะ จริงๆแล้วเราต้องจ่ายตังค์ ไม่ใช่ จริงๆแล้วเราห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ามันจะเข้าข่ายขโมยของ เฮ้อฉันน่ะดีใจนะที่ได้บอกคุณแม่ คุณแม่จะได้จัดการ ฉันหวังว่าเอมม่าจะไม่โดนจับเข้าคุกนะ เพราะว่าเป็นขโมย เราจะต้องรีบเอาตุ๊กตาไปคืนที่ร้านให้เร็วที่สุด ห้ามเอาออกมาเล่นเด็ดขาด นี่ฉันก็หวังว่าคุณแม่กลับมาแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย เด็กๆแม่กลับมาแล้วจ้า โอ้คุณแม่ ยังเก็บตุ๊กตาไว้อีกเหรอคะ เอ๊ะ หรือว่าตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งครับ ขโมยมาเป็นตัวที่สองเหรอครับ ไม่จ้า ไม่จ้า ไม่ใช่ วันนี้ร้านเขาปิดจ้า แม่ก็เลยคืนตุ๊กตาไม่ได้น่ะ เราจะต้องไปใหม่พรุ่งนี้ เอมม่า ทำใจสบายๆนะลูก นี่เอมม่า ราตรีสวัสดิ์นะ ฉันขอให้เธอนอนหลับฝันดีนะจ๊ะ หลับให้สบายๆ เตียงนุ่มๆ เผื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยเธอจะไม่ได้นอนที่นี่ ทำไมล่ะ ก็ถ้าเด็กขโมยของแล้วโดนจับได้น่ะ เขาจะส่งเด็กไปเข้าคุกนะ ที่สถานีตำรวจน่ะ แต่ว่าฉันไม่อยากติดคุก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ ก็ต้องแล้วแต่คุณตำรวจน่ะ ว่าเขาจะว่ายังไง หนูไม่อยากติดคุก จริงเหรอ หนูไม่อยากติดคุก หนูสัญญาว่าพรุ่งนี้หนูจะเอาตุ๊กตาไปคืน หนูสัญญา หนูจะไปกับคุณแม่เอาตุ๊กตาไปคืน หนูน้อย หนูไปทำอะไรมาล่ะ ทำไมถึงติดคุก หนูไม่รู้ หนูหยิบตุ๊กตามา หนูไม่ได้ตั้งใจ แล้วหนูก็ปวดฉี่มาก หนูขอออกไปได้ไหมคะ ฉันก็ไม่รู้นะ ต้องถามคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะ หนูหยิบตุ๊กตามาจากร้าน แต่ว่าหนูสัญญาว่าหนูจะเอาไปคืนตุ๊กตานั่นน่ะ โอ้เธอขโมยตุ๊กตาเหรอ ฉันน่ะขโมยทองนะ เลยจะโดนจับติดคุก ช่วยด้วย หนูอยากออกไป หนูอยากกลับบ้าน ช่วยด้วยค่ะ หนูอยากออกไป หนูอยากกลับบ้าน หนูไม่อยากติดคุก เกิดอะไรขึ้นคะ ตอนนี้ยังออกไปไม่ได้นะคะ หรือว่าถ้าเธอหิว เธอสามารถสั่งอาหารได้นะ งั้นหนูอยากกินไข่ไดโนเสาร์ทอดราดซอสมะเขือเทศที่คุณแม่ทำอะค่ะ โอ้ย ที่นี่ไม่มีหรอกจ้า แล้วมีอะไรหรอคะ เรามีผัดผักกะหล่ำปีราดข้าวน่ะ โอ้ไม่เอา หนูไม่ชอบกินผัก ไม่เอา นักโทษทุกคน ตอนนี้มีคนมาประกันตัวแล้ว ออกมาได้แล้ว เย้ เย้ ดีใจด้วยนะที่ได้ออกมาแล้ว ดีใจจังเลย ได้ออกจากคุกแล้ว ข้างในคุกน่ะมันน่าเบื่อมากเลยนะคะ ในนั้นน่ะไม่มีของเล่นให้เล่นเลย ก็หนู ที่นี่น่ะคุกนะ ไม่ใช่สนามเด็กเล่น แต่หนูไม่ชอบ ติดอยู่ในห้องขังนานๆ หนูอยากออกไปข้างนอก หนูอยากออก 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 และเอมม่าก็ตกใจตื่น เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ